สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวง เครื่องคลิปนี้เราจะมาส่องนะความสัมพันธ์ที่กำลังจะปสดของมือที่สามกับคนรักเก่าของคุณ เกิดอะไรขึ้นนะคะ เป็นวิบากกรรมอะไร เป็นปัญหาอะไร ส่งผ่านพลังงานของคุณอนุญาตให้เราเปิดดวงชะตาด้วยการกด subscribe ไลค์แชร์นะคะ มือที่สามกำลังกรีดปรีดแตกปสดแล้ว ทรัสราศีพฤษภธาตุดิน พลูโตธาตุลมมิถุนจุนกุม แอร์ธาตุลมมิถุนจุนกุม จูปิเตอร์คนเกิดวันพฤหัส แซเทิร์นคนเกิดวันเสาร์ธาตุไฟ เนปจูนธาตุดินพฤษภกรรมกร มูนราศีมีนราศีกรกฎนะคะ แล้วก็ซันคนเกิดวันอาทิตย์ธาตุไฟ ตัวเลขวันที่เกิดที่เกี่ยวข้องกับคุณและเขาเราสองสามคนมีสอง สิบเก้า ยี่สิบสอง ยี่สิบเอ็ด สิบสี่ ยี่สิบห้า สิบสาม แล้วก็สิบแปด ลัคนาราศีไม่มีไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเรามาดูก่อนว่า ณ ตอนนี้เวลานี้ สิ่งที่ทำให้นะคะ มือที่สามปสดนะ มันเกิดอะไรขึ้น มันมีสถานการณ์เหตุการณ์เรื่องราวนะ เกิดอะไรขึ้นกับมือที่สามและคนรักเก่าของคุณ เรามาดูกัน คลิปเป็นดอมเป็นคลิปงานรวมนะคะ เราไม่ได้คาดหวังว่าชีวิตของใครนะจะแตกแยกพังพินาศ เพราะเขาสร้างเวรสร้างกรรมนะคะ เอ่อ มนุษย์เรามีทั้งบาปและก็บุญนะคะ ที่ติดตัวมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะคะ สิ่งที่เขาทำเนี่ย เขาก็จะได้รับผลกรรมที่เขาทำ หรือว่าบุญกุศลที่เขาเคยทำก็จะสั่งสมให้ชีวิตของเขานะคะ เรียกว่าบั่นทอนกันอะนะคะ มันอาจจะไม่ได้แบบ เอ่อ รับผลบาปกรรม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ฉะนั้นอย่าไปคาดหวังเนาะความสัมพันธ์ อ่า ความสัมพันธ์ของมือที่สามนะคะ กับคนรักเก่าของคุณ The Hermit มีพลังงานของการส่องดูนะคะ ในเรื่องของวิบากกรรมชะตากรรมชีวิตว่า ณ ช่วงเวลาที่ผ่านมาของตัวของเขาเอง หรือว่าความสัมพันธ์ที่เขาเลือกเนี่ย เออ มันเหมือนกับ มันมีการเปรียบเทียบนะคะ ในชีวิตของเขาเมื่อครั้งในอดีตกับปัจจุบันเนี้ย คือมันเปลี่ยนไปมากเลย จากที่ตัวของเขาเนี่ยนะคะ กับสิ่งที่เขาเลือกเคยมีความสุขมาก แต่ตอนนี้มันไม่ได้มีความสุขแล้ว มันมีปัญหาอะไรก็ไม่รู้ เหมือนเขารับรู้ถึงชะตากรรมที่มันเกิดขึ้นมันเป็นวิบากกรรมอะที่เขาเคยสร้างไว้นะคะ แล้วก็เปรียบเทียบว่าโอ้โหอดีตเนี่ยเคยมีความสุขสนุกสนานนะ กินเที่ยวนะคะ กับความสัมพันธ์ที่เลือก แล้วก็รู้สึกว่าปัจจุบันนี้ ปัญหามันรุมเร้าเหลือเกิน มันเกิดจากผลวิบากกรรมหรือเปล่านะ เขาเริ่มไม่มั่นใจแล้ว ว่าสิ่งที่เขาเผชิญอยู่เนี่ยนะคะ ณ ตอนนี้เวลานี้ในความสัมพันธ์ที่เลือกเนี่ย เพราะว่าเขาสร้างผลกรรมไว้กับคุณหรือเปล่าเนี่ย The Hermit เป็นการที่เฝ้าดูสถานการณ์เหตุการณ์ปัจจุบันแล้วก็เปรียบเทียบกับอดีต ว่าเขาเนี่ยเคยสร้างเวรสร้างกรรมไว้กับคุณหรือเปล่า เขาถึงได้รับผลกรรมแบบเนี้ยนะ ไหนจะเจ็บป่วย ไหนจะมีปัญหาในเรื่องของการเงินนะ ไหนจะแบบคือมีความทุกข์อกทุกข์ใจไม่ได้มีความสุขกับความสัมพันธ์ที่เลือกนะ จากที่เคยกระดี้กระด้าสนุกสนานร่าเริงนะคะ กับความสัมพันธ์ที่เลือกปัจจุบันนี้ไม่ละนะคะ เออ เจ็บไข้ได้ป่วยไม่มีความสุขเหนื่อยลำบากนะคะ อยากจะหนีไปให้พ้น ไม่อยากอยู่แล้วอารมณ์นี้เลยนะ ไม่รู้ว่าเป็นพลังงานความคิดความรู้สึกของมือที่สามหรือว่าคนรักเก่าของคุณ เพราะว่าเขาสัมผัสรับรู้ได้ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับเขามันคือวิบากกรรมแน่ๆ มันคือผลของการกระทำที่เขาเคยทำกับคุณแน่ๆ ไม่ว่าจะเป็นการเจ็บไข้ได้ป่วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์เรื่องราวเรื่องราวเก่าๆที่เขาเปรียบเทียบนะคะ ปัจจุบันกับอดีตนะ แล้วก็การเงินอีกนะที่มันแย่มากนะคะ แล้วก็ปัญหาต่างๆที่มันรุมเร้า เขาก็พยายามที่จะแบบเหมือนพยายามที่จะไม่คิดร้ายนะ ไม่คิดอคติใดๆ พยายามที่จะใช้ชีวิตให้มีความสุข แต่นะคะ มันก็เหมือนกับว่าคิดไม่ได้เลยนะว่าที่แบบเฮ้ยฉันอยากหนีไปให้ไกลจังเลยอ่ะ ฉันไม่อยากอยู่ตรงนี้แล้ว ฉันไม่อยากอยู่กับคนคนนี้ มันคือวิบากกรรมอะไรเงี้ย กลับมองอีกคนคนหนึ่งหรือว่ากลับมองความสัมพันธ์นี้คือวิบากกรรม อยากจะหนีไปให้พ้นด้วยซ้ำนะคะ อยากจะไปหาความสุขแล้วอ่ะ ที่นี่มันไม่ใช่ความสุขอีกแล้ว ไม่ใช่ครอบครัวอีกแล้วในสิ่งที่เขาคิดนะคะ ก็ไม่รู้ว่าเป็นความคิดความรู้สึกของคนรักเก่าของคุณหรือว่ามือที่สามนะคะ รู้สึกว่ามันคือวิบากกรรมที่เขาทำกับคุณแล้วมันเกิดขึ้นกับชีวิตของเขาณตอนนี้เวลานี้ มือที่สามกำลังนะปสดในความสัมพันธ์นี้เกิดอะไรขึ้น เรามาดูแรนดอมกันดีกว่า สิ่งที่มันเกิดขึ้นกับมือที่สามเนี่ยมันเป็นสถานการณ์เหตุการณ์เรื่องราวแบบไหนทำไมเขาถึงคิดแล้วก็รู้สึกว่านะคะ สิ่งที่มันเกิดขึ้นกับเขาเนี่ยความทุกข์ทรมานความเจ็บปวดความเสียใจหรือว่า บางสิ่งบางอย่างเนี่ยมันคือผลของกรรมที่เขาเคยทำกับคุณนะคะมาดูกัน ไม่ว่าจะเป็นมือที่สามหรือว่าคนรักเก่าของคุณนะคะ The World จากที่เขานะคะเคยสร้างความสุขร่วมกัน เคยมีความรู้สึกดีๆต่อกันนะตอนนี้คือ มันไม่หลงเหลือความรัก มันมันเหมือนกับว่ามันมันเป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนกับว่าเป็นเป็นความรักที่เห็นแก่ตัว นะคะ เลือก เลือกที่จะ แสดงออกความรัก ในด้านของการที่นะคะมีเพียงคนเดียวอ่ะที่รักอยู่แต่อีกคนนึงคือไม่ได้รักแล้ว แต่อีกคนนึงก็คือเหมือนกับว่าเหมือนเหมือนไม่เหมือนเดิมอ่ะมันมีบางสิ่งบางอย่างเปลี่ยนไป มันมีเพียงแค่ในเรื่องของการที่แบบเออจำเป็นต้องอยู่ หรือว่านะอยู่ด้วยเพราะว่ามีความรับผิดชอบอะไรเงี้ยนะคะในค่าใช้จ่ายหรือว่าถ้าแบบอยู่ด้วยกันนานแล้วมีลูกมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ต้องรับผิดชอบร่วมกัน มันคือการจำเป็นต้องอยู่นะคะมันไม่ได้อยู่เพราะว่าความรัก มันเหมือนกับว่าไม่รู้จะไปไหนดีอารมณ์เนี้ยนะคะในความรู้สึกของความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะประสาทแดกเรื่องอะไรล่ะก็น่าจะเป็นในเรื่องของการที่แบบมันไม่มีอะไรดีขึ้นเลยอ่ะ คือมันเป็นแบบนี้มาตั้งนานแล้ว หรือว่าความรักที่เลือกมาเนี่ยนะคะมันไม่ได้ทำให้ชีวิตของ มือที่สามนะคะมีความสุขสบายเลยเออฉันฉันคิดว่าคนที่ฉันเลือกมาเนี่ย จะทำให้ฉันมีความสุขมีความร่ำรวยมีความสำเร็จอะไรเงี้ย แต่กลับอยู่ไปอยู่มาคือทำไมฉันเป็นคนที่จะต้องดูแลทุกสิ่งทุกอย่างเพียงฝ่ายเดียวมันก็เลยทำให้เกิดความรู้สึกว่า คนที่เลือกมาความสัมพันธ์ที่เลือกมาเนี่ย มันไม่ใช่แล้ว มันน่าที่จะเป็นในเรื่องของการที่แบบเหมือนตอนนั้นฉันหน้ามืดตามัวนะตาบอดหูหนวกหรือเปล่าอะไรเงี้ยที่เลือกความสัมพันธ์นี้เข้ามา จึงทำให้นะ ใครคนหนึ่งที่พยายามที่จะเหมือนกับว่า อ่าน่าที่จะมีการฉุกคิด หรือว่าคิดทบทวนถึงนะการกระทำบางสิ่งบางอย่างนะคะมีสองดาบขึ้นมาคือลังเลกับความสัมพันธ์ที่มีอยู่ปัจจุบันเนี้ย นะคะ เออน่าจะเป็นพลังงาน The Emperor นะฝ่ายชายที่แบบลังเลแล้วก็สับสนในความสัมพันธ์ที่เลือกปัจจุบันเนี้ยเฮ้ยมันคืออะไรกันแน่ สิ่งที่เลือกมาความรักที่เลือกมาเนี่ยก่อนหน้าเนี้ย ฉันรู้สึกว่านะประมาณที่แบบเหมือนคนรักของคุณอะนะถ้า ถ้าเขาเป็นผู้ชายนะคะในกรณีที่คุณเป็นผู้หญิง เออ ในความคิดของผู้ชายเนี่ยมีความรู้สึกว่า เออมือที่สามที่เลือกมาเนี่ยแต่เก่าก่อนเนี่ยฉันเลือกมาเพราะว่าฉันลุ่มหลงหรือเปล่ามันคือกิเลสอ่ะมันคือความอยากได้เห็นไหม The Devil ขยาย The Emperor เนี่ยมันคือความลุ่มหลงมันคือกิเลสตัณหามันคือของใหม่มันคือราคะมันคือความต้องการในเรื่องของกามอารมณ์นะมันไม่ใช่ความรักเลยนะพออยู่กันไปอยู่กันมารู้สึกว่าเบื่อนะคะเออมันเริ่มไม่อร่อยอะไรเงี้ยมันเริ่มเออกินส้มตำปูปลาร้าด้วยกันแล้วมันเริ่มไม่อร่อยมันก็เลยมีความรู้สึกว่าเฉยๆนะคะแล้วก็เหมือนกับอยู่ด้วยเพราะว่าความรับผิดชอบอยู่ด้วยเพราะว่าหน้าที่นะอยู่ด้วยเพราะว่าคือแบบเออก็เป็นภรรยาเนี่ยนะคะจะกลับไปหาคนเก่าได้ไหมคิดอยู่นะคิดถึงคิดถึงความสัมพันธ์เก่าคิดถึงครอบครัวเก่าแต่กลับไปไม่ได้แล้วเพราะว่าปัจจุบันเนี้ยสร้างครอบครัวใหม่กับมือที่สามเรียบร้อยแล้วนะอยู่กันด้วยอยู่ด้วยกันมาตั้งนานแล้วนะคะก็เลยทำให้เหมือนเกิดความเครียดนะคะเออเพิ่งมานึกถึงตอนนี้ตอนที่เจอวิบากกรรมนี่แหละตอนที่เจอแบบอะไรที่มันเดิมๆความรู้สึกเดิมๆมันเบื่อแล้วนะมันมันมันเริ่มมีความรู้สึกเหมือนอยากจะหาของใหม่นะมันเริ่มเบื่อ <coughs> เบื่อกินเก่าแล้วอะไรเงี้ยนะคะและมือที่สามนะคะกำลังจะประสาทแดกเพราะว่าความเป็นครอบครัวมันเริ่มไม่มั่นคงไงเพราะว่ามันสัมผัสรับรู้ได้ว่ามีใครคนใดคนหนึ่งนะส่งกลิ่นแปลกๆนะเพราะว่าเหมือนกับคืออาจจะดูเหมือนเหมือนมันอยู่ด้วยกันนานจนเกินไปจนมันคุ้นเคยจนมันรู้สึกว่ามันเป็นของตุยแต่มันก็มีพฤติกรรมบางสิ่งบางอย่างของใครบางคนที่แอบนะคะเจ็ดดาบตรงเนี้ยแอบไปทำอะไรที่ไม่ชอบมาพากลแอบไปมีความสัมพันธ์อื่นมากมายนะคะเออแล้วก็เหมือนกับว่ามีการที่แบบสงสัยนะมีใครคนนึงสงสัยว่าเอ๊ะเออระหว่างมือที่สามกับคนรักเก่าของคุณนี่แหละไม่รู้ว่าใครที่แบบมีพฤติกรรมนะคะนอกลู่นอกทางเริ่มไม่มั่นคงแล้วเริ่มที่จะไปมองหาความสัมพันธ์อื่นนอกบ้านแล้วนะคะเริ่มไม่ซื่อสัตย์ต่อภรรยาคนรักหรือว่าต่อครอบครัวแล้วนะคะเรียกว่าไปโปรยเสน่ห์ไปหว่านเสน่ห์ไปมองหาความสัมพันธ์อื่นมองหาความสัมพันธ์ใหม่ๆแล้วนะคะและมือที่สามก็เริ่มที่จะประสาทแดกในเรื่องของการที่สอดส่องสืบนะคะเรียกว่าโคนันเข้าสิงร่างแล้วนะคะมีการที่แบบเหมือนสืบหรือว่าส่องหรือว่าทำอะไรบางสิ่งบางอย่างให้ได้รู้ความจริง ว่าพฤติกรรมของใครคนใดคนหนึ่งนะคะ ที่มีการนอกลู่นอกทาง ไม่ซื่อสัตย์ นะคะ ต่อความสัมพันธ์นี้คือแบบทั้งๆที่เออตัวเองก็ไม่โสดอ่ะ แต่ทำพฤติกรรมเหมือนหนุ่มโสดสาวโสดนะคะ ไปเที่ยวหรือว่าไปมีความสัมพันธ์อื่นนะคะ เหมือนคิดอยากจะ จบความสัมพันธ์ด้วยวิธีการที่เหมือนกับว่าเออไปดึงคนอื่นเข้ามาในความสัมพันธ์ นะจะได้หาทางออกเนี่ยมันมันเป็นความคิดของใครคนหนึ่งที่แบบเหมือนคิดอยากจะดึงความสัมพันธ์อื่นเข้ามาเพื่อที่จะจบความสัมพันธ์ที่เป็นอยู่ปัจจุบันนี้ นะคะเออ พฤติกรรมของความเจ้าชู้พฤติกรรมของความมักมาก เกิดขึ้นแล้ว และมือที่สามนะคะประสาทแดกในความสัมพันธ์เพราะต้องการที่อยากจะประคับประคอง ความสัมพันธ์ที่อยู่ด้วยกันมาตั้งนานเนี่ยนะคะเป็นครอบเป็นครัวมาตั้งนาน จากที่แบบเหมือนกับว่ารักกันมากนะคะ จากที่แบบเหมือนเอออยู่กินด้วยกันมาตั้งนาน หรือว่าเชื่อมั่นว่าความรักครั้งนี้ เออเป็นเนื้อคู่กันเป็นคู่รักกันเป็นพรหมลิขิตจัดสรรให้มาเจอกันแต่ พรหมลิขิตที่จัดสรรมาในรูปแบบของการที่เป็นเจ้ากรรมนายเวรเนี่ยเป็นคู่กรรมคู่เวรเนี่ยท้ายที่สุดแล้วมันก็ไม่จีรังยั่งยืนเพราะอะไร เพราะว่ามีใครคนใดคนหนึ่งคิดอยากจะไปมองหาความสัมพันธ์อื่น ไปเริ่มต้นใหม่เบื่อความสัมพันธ์เก่าแล้ว นะต่อให้เป็น ต่อให้คิดว่าเป็นคู่รัก นะต่อให้คิดว่าเป็น คู่เวรคู่กรรมอะไรก็แล้วแต่เถอะนะคะท้ายที่สุดแล้วพฤติกรรมความมักมากของใครบางคนก็อาจจะทำให้ความสัมพันธ์นี้พังทลายลงได้นะคะ มีใครคิด ไม่ซื่อกับความสัมพันธ์แล้วนะคะมีใครคิดที่จะไปมองหาความสัมพันธ์อื่นแล้วและมือที่สาม กำลังจะประสาทแดกเพราะว่าสิ่งที่วิตกกังวลใจมาตั้งนาน มันเป็นความรู้สึกกลัวของพฤติกรรมของใครคนหนึ่งที่แบบเคยเจ้าชู้ นะเคยมักมากนะเคยแบบไม่ซื่อสัตย์ต่อความรัก นะอาจจะเป็นคนรักของคุณได้สามีนะแฟนเก่าของคุณได้ที่แบบเคยมีความเจ้าชู้ แล้วก็ทิ้งครอบครัว นะคะเออมาเลือกมือที่สามเนี่ยนะเขาก็กลัวเหมือนกันนะว่าวิบากกรรมตรงนั้นมันจะกลับมาสะท้อนนะถึงตัวของเขาได้เนี่ยคือสิ่งที่เขากลัวที่สุดวิตกกังวลใจที่สุดและมันเป็นความทุกข์ทรมานที่สุด มันเปลี่ยนไม่ได้อะนะคะคือแม้จะเชื่อมั่นว่าคนคนนี้นะคนรักของคุณเนี่ยจะแบบเป็นครอบครัวจะเป็นภรรยาเป็นสามีจดทะเบียนสมรสหรือว่าอยู่ด้วยกินกันเอออยู่กินกันมาตั้งนานแล้วแต่ท้ายที่สุดแล้วพฤติกรรมตรงเนี้ยมันจะแสดงออกมาเมื่อไหร่ก็ได้ สัญชาตญาณของความไม่รู้จักพอของคนคนนี้นะก็ยังคิดมองหาความสัมพันธ์อื่น นะเมื่อสิ่งที่มือที่สามกลัว มันกำลังจะเกิดขึ้น เมื่อมือที่สาม นะคะมีในเรื่องของการที่แบบเหมือนเออ ปัญหา นะปัญหาการเงิน นะทางออกของใครคนหนึ่ง นะคิดแวบขึ้นมาทันทีว่าเฮ้ย ฉันจะเออ ไปเที่ยวกับเพื่อนนะฉันจะเข้าสังคมนะฉันจะแบบไปหาเงินนะในรูปแบบของฉันเองนะคะรูปแบบเดิมก็คือการที่แบบเหมือนเออจะไปลงทุนทำอะไรบางสิ่งบางอย่างกับเพื่อนกับสังคม เพื่อที่จะสร้างรายได้หารายได้อะไรเงี้ยมันเป็นช่องทางที่มันเหมือนกับว่าอาจจะไม่ถูกกฎหมายสักเท่าไหร่ นะคะเออเรียกว่าไปหาขาหาคู่นะคะมาเล่นตีล้อมวงกันนะคะเออ ทำให้เหมือนกับว่า สิ่งที่มือที่สามกลัวก็น่าที่จะเป็นในเรื่องของการที่แบบ สิ่งเหล่านี้มันเป็นในเรื่องของการที่ข้ออ้าง ของใครคนหนึ่งที่บอกว่าจะเข้าสังคมจะไปหาเพื่อน นะจะไป สร้างรายได้จะไปลงทุนอะไรบางสิ่งบางอย่างแต่ ในความรู้สึกนะที่วิตกกังวลใจของมือที่สามก็คือกลัวว่าพฤติกรรมเหล่านี้ มันจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งคือการที่แบบเหมือนหลอกนะหลอกให้มือที่สามเชื่อ ว่าจะไปหารายได้จะไปหาเพื่อนนะคะจะไปเหมือนกับว่าหารายได้พิเศษอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้ว เป็นการที่เหมือนกับพูดเพื่อที่จะให้ตัวเองได้รับอิสรภาพนะในการที่จะออกไปข้างนอก นี่คือความรู้สึกของมือที่สามนะที่เริ่มนะผิดสังเกตจากพฤติกรรม ของคนรักของคุณว่าเขาเนี่ยกำลังที่จะทำพฤติกรรมอะไรบางสิ่งบางอย่างในการที่หาข้ออ้างเหตุผลที่อยากจะตัดจบความสัมพันธ์กับมือที่สามโดยการทำตัวเจ้าชู้โดยการทำตัวเหินห่าง นะคะเออทำให้มือที่สามประสาทแดกแต่ก็แม้จะรู้ว่าคนรักของคุณเนี่ยคิดจะทำอะไร มีความวิตกกังวลใจมีความกลัวแต่เชื่อว่ามือที่สามจะใช้กฎหมาย หรือว่าสิ่งที่ตัวเองมีอยู่เนี่ยนะเรียกร้องความยุติธรรมให้กับตัวเองโดยการที่แบบคือต้องรวบรวมหาข้อมูลหาหลักฐานถ้าแบบคนรักเก่าของคุณเนี่ยไปมีความสัมพันธ์อื่นท้ายที่สุดแล้วเออฉันจะฟ้องให้หมดเลยฉันจะเรียกร้องค่าเสียหายโน่นนี่นั่นนะคะทำให้มือที่สามเครียดแล้วก็ประสาทแดกเพราะว่าในความสัมพันธ์ที่พยายามที่จะประคับประคองนะเป็นครอบเป็นครัวเนี่ยอ่าอุตส่าห์ที่จะเหมือนกับประคบประงมมาตั้งนานคิดว่าเป็นคู่รักนะชะตาพรหมลิขิตจัดสรรให้มาเจอกันแต่ท้ายที่สุดแล้วพฤติกรรมนะของคนรักเก่าของคุณก็คิดที่จะมองหาความสัมพันธ์อื่นเอ่อความสัมพันธ์อื่นที่มันตื่นเต้นอยู่ดีเร้าใจอยู่ดีท้ายที่สุดแล้วมือที่สามจะมีวิธีการจัดการกับคนรักของคุณในรูปแบบของการที่ใช้กฎหมาย บังคับคนรักของคุณนะคะเขาก็เป็นคู่กันนั่นแหละคือเขาไม่ยอมกันอะนะคะคนนึงก็ฉลาดรู้ทันอีกคนนึงก็คือแบบพยายามที่จะลื่นเหมือนปลาไหลนะคะแต่ท้ายที่สุดแล้วก็มือที่สามคือเก่งกว่านะคะแล้วก็จับ คนรักเก่าของคุณนะได้อยู่หมัดเลยนะเขาก็จะมีวิธีลงโทษของเขานะคะฉะนั้นนี่แหละนะคะคนรักเก่าของคุณก็คือไม่สามารถที่จะดิ้นหลุดหลุดมือจากมือที่สามได้แม้มือที่สามน่ะเออจะเหมือนกับว่าจับผิดได้อะไรก็แล้วแต่นะคะนี่คือคู่เวรคู่กรรมนะคือแบบอยู่ด้วยกันไม่มีความสุขหรอกท้ายที่สุดแล้วก็อยู่กับความหวาดระแวงอยู่กับความกลัวอยู่กับการที่แบบเหมือน หวงแหนหึงหวงนะคู่กรรมคู่เวรจะมีในเรื่องของการที่แบบหวงมากหึงมากนะคะโกรธมากเกลียดมากท้ายที่สุดแล้วลงเอยด้วยการที่เออ กูไม่ได้มึงนะคะมึงก็อย่าไปอยู่กับคนอื่นเลยอะไรเงี้ยนะคะก็อยู่ด้วยความทุกข์ทรมานไม่มีความสุขนั่นแหละนะก็ปล่อยเขาไปนะคะฟังเพื่อเป็นการนำทางเป็นแนวทางขอบคุณทุกการติดตามค่ะ